รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอยังอ่ะ
พอเหอะ
พอไหม
พอแล้วกัน อายเขา
แถวนี้เขามองหมดแล้ว <laughs> สวัสดีเปิดรายการกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการมาจิเดะ Japan X
มาจิเดะ เจแปน ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้าเปิดช่อง นาว ยี่สิบหก ก็มาเจอกับพวกเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ สี่ แล้วของการเที่ยวในจังหวัดอาโอโมริของเรา ตอนนี้นะเราอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าฮิโรซากิ เห็นไหมด้านหลังนี่ของอุ้มคือฮิโรซากิ
อืม
Station เมืองนี้นะเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะอยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองอาโอโมริก็การมาที่นี่นะคะเพื่อนๆมาง่ายมาก
อืม
ทั้งรถบัส ทั้งรถไฟ ทั้งรถแท็กซี่นี่มีบริการเต็มพิกัดเลย
ใช่ แล้ววันนี้ที่แรกที่เราจะเริ่มเที่ยวกันคือที่ไหนคะ
วันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ปราสาทฮิโรซากิก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าที่นี่นะเป็นทั้งแลนด์มาร์คเป็นทั้งแบบโหจุดสำคัญของเมืองนี้เลย
อืม โอเค งั้นเราเริ่มที่แรกกันที่ Hirosaki Castle เลยค่ะไป
ไป ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงประตูโอเตโมเกตก็คือประตูหลักของทางเข้าไปในปราสาทฮิโรซากินั่นเอง
ใช่ค่ะ และ aomori ของเราก็มีหิมะคลุมทั้งเมืองจริงๆด้วย นี่ไง
เยอะมาก แต่ว่าบริเวณนี้คือมีหิมะ แต่ว่ามันมันมีแบบต้นไม้ปกคลุมสวยมากเลยเพื่อนๆตั้งแต่ทางเดินเข้ามาแล้ว
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
โอ้โห นี่คือต้นซากุระใช่ไหมพี่อุ้ม
ใช่แล้วเพื่อนๆเข้ามาจากเขตตรงประตูหลักเนี่ยนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นสวนสาธารณะ
อ่า
แล้วก็ตั้งใจที่จะปลูกต้นซากุระเนี่ยให้เป็นลักษณะเหมือนแบบอุโมงค์ซากุระเลย
โอ้ยนี่แค่ยังเป็นสีขาวนะ ยังไม่เป็นสีชมพูยังสวยขนาดนี้
ใช่ คือตรงนี้นะคะเขาถือว่าเป็นจุดที่เราสามารถที่จะชมซากุระได้เป็นแบบ
อ่า
top ของในภูมิภาคโทโฮคุเลย
โอ้
โอ้โห
ยโปรยปลาย
คือตอนนี้นะคะที่เรามาเนี่ยมันจะไม่มีซากุระ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่มันมีพวกกิ่งก้านของซากุระอยู่เนี่ยแล้วก็มีพวกหิมะเนี่ยมันมาเกาะอยู่สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ
หิมะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาในช่วงที่มีซากุระนะบริเวณเนี้ยเขาบอกว่ามีต้นซากุระกว่า
อืม
สองพันห้าร้อย ต้น
สองพันห้าร้อยต้น
โอ้ถ่ายกันไปยาวๆได้เลยเนี่ยอืม
แน่นๆไปเลย แน่นๆ
นี่ปะเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกัน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูความสวยงามไปพร้อมๆกับพวกเราเลย
อืม
ระหว่างที่เดินเข้ามาปุ๊บเห็นความสวยของอุโมงค์ซากุระแล้วมาเจอสะพานแดงนี่โอ้โหจบเลย
อืม โอ้ยแล้วสีแดงตัดกับสีขาวแบบโอ้ยถ่ายรูปเพลินสุด
ใช่ สวยสวยมากเนี่ยเพื่อนๆมองไปนะข้างหลังอุ้มเนี่ยตรงเนี้ยเป็นต้นซากุระทั้งหมดเลย
ๆใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมาแล้วให้มันตรงกับฤดูเลยนะที่เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะต้องประมาณสักหลัง
อืม
ยี่สิบ เมษายนไปแล้วอันเนี้ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีด้วยนะเพื่อนๆลองเช็คกันมาดูแต่ว่าสวยมากจริงๆ
อืม อ่า ใช่ แล้วนี่คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ขาวๆโพลนจริงๆมันเป็นคูรอบปราสาท แต่ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว
อืม
มาหน้าหนาวก็ยังสวยเลย
ใช่ใช่
และในส่วนของตรงนี้เขาก็เปิดเป็น park ให้คนเข้ามาเข้าชมได้
อืม โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะมีอีกหลายส่วนที่อยากจะพาไปดูป่ะเดี๋ยวเราเดินไป โอ้ย เดินมานะเพื่อนๆ เดินอิ่มกับความสวยงามของสวนมาแล้วเนี่ยมาถึงตรงสะพานแดงสะพานที่สองตรงนี้พีคมากเลย
อืม อืม
เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถที่จะเห็นสะพานแดง จะเห็นเห็นไหมกำแพงหิน แล้วก็จะเห็นตัวปราสาท จริงๆแล้วตัวปราสาทเนี่ยจะอยู่ตรงหัวมุมกำแพงตรงนี้เลย
อืม อ๋อ
แต่ว่าเขาจะทำการซ่อมแซมกำแพง เขาก็เลยเลื่อนปราสาททั้งหลังเนี่ยไปไว้ข้างหลังประมาณเจ็ดสิบเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลื่อนทั้งหลังอะนะ
ใช่ เพราะว่าตัวปราสาทเนี่ยก็มีความเก่าแก่มาก ถ้าเกิดรื้อแล้วก็ทำใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิม เขาก็เลยขุดลาก ยกแล้วก็เลื่อนไปตรงนู้นเจ็ดสิบเมตร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่
แล้วนี่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะถ้ากล้องซูมได้มากพอเราจะเห็นว่าตัวหินนะคะมีสีเหลืองแปะอยู่
อืม
ถ้าให้ฝ้ายเดานะเขาน่าจะแปะเป็นแบบ mark อะไรสักอย่างเพราะว่าเขาน่าจะซ่อมแซมใช่ไหม
ถูก อันนี้คือ mark ที่แบบบอกตัวเลข หินก้อนที่หนึ่งฝั่งซ้าย หินก้อนที่หนึ่งฝั่งขวา คือเขาจะทำการซ่อมแซมตัวกำแพงนี้ใช่ไหม
อ่า
เขาก็จะต้องยกหินออก พอเขาซ่อมแซมเสร็จแล้ว
อ่า
เขาก็จะใส่หินตาม number เนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิม <laughs> อัศจรรย์ประเทศญี่ปุ่น
เดี๋ยวแล้วเขาใช้เวลาซ่อมกี่ปีอะคะ
เขาเริ่มซ่อมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เขาจะซ่อมให้เสร็จภายในปี
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาหลังจากที่หิมะเริ่มละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นการซ่อมสร้างของกำแพงจะมีการยกหินต่างๆเนี่ยออกละ
อืม
อื
อืม
มตรงนี้แหละคือจุดที่เขา move มาเรียบร้อยแล้ว จากมุมตรงนี้เนี่ยประมาณ
อืม
เจ็ดสิบ เมตร move ไปใช้เวลาประมาณ สอง เดือน
สองเดือนเจ็ดสิบเมตร
ใช่ อืม
อ่ะสองเดือนก็หกสิบวันหกสิบวันเจ็ดสิบเมตรก็วันละเมตรนิดๆไม่รู้วันหยุด
ใช่ อืม ไม่รู้มันหยุด <laughs> มันหยุดช่าง ล้อเล่น คือเขาก็มีวิธีการ move ของเขานะคะเพื่อนๆคือใช้เวลา
อ่า
move เนี่ย เจ็ดสิบ เมตร สอง เดือน
อ่า
สร้างเสร็จ แปด ปี move กลับมาปุ๊บ วางที่เดิม ป้ายฝ้ายพี่ว่าสำหรับปราสาทฮิโรซากินะ เดี๋ยวเช้านี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าให้เพื่อนๆชมความงามไปน่าจะเพียงพอละ
อืม
เดี๋ยวเรามีที่อื่นที่ต้องไปอีก
โอเคงั้นไปเลย
ไป